เด็กๆเตรียมสมุดสีเหลืองนะลูกนะเล่มนี้นะคะ
เด็กๆเปิดมาหน้านี้นะคะลูก ฟังคำสั่งนะ ต่อตัวเลข อ่ะเด็กเขียนตามคำสั่งก่อนนะลูก ต่อ เต่า ไม้เอกฝนตกออ่าง ต่อเต่า ไม้หันอากาศวอแหวน สระเอ ลอลิง ขอไข่ อันนี้เลขอะไรลูก หนึ่ง เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งอาราบิก อ่ะ ขีดตรงลงมาเลยลูก แบบนี้เลยนะคะ นี่ เด็กๆลากให้ตรงนะคะ ดูจุดแดงๆของคุณครูนะ ลากให้ถึงเส้นข้างล่างนะคะ ลากตรงลงมาสวยๆเลยลูก แบบนี้เลย ง่ายมากๆเลยใช่ไหม เด็กๆลากเลยนะลูกนะ จากจุดแดงๆเลย ลากให้ถึงเส้นข้างล่างนะคะ สวยๆนะลูก ไม่ต้องเลยเส้นไม่ นี่ให้มันถึงเส้นข้างล่างแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ต่อมาข้างล่าง เลขหนึ่งไทยเห็นไหมคะ หนึ่งอ่ะเลขหนึ่งไทยนะ ม้วนหัวกลมๆ โค้งเป็นก้นหอยเลยนี่ โค้งลงมาเลย ถึงเส้นข้างล่างนะคะลูก เอาสวยๆนะ ให้ถึงเส้นข้างล่างเลยนะคะ เอาสวยๆนะลูก โค้งไปเลย นี่แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆถ้าเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ ลูกระบายสีด้วยนะคะ นี่ อืม แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ